ไปให้สุดครับผม มาออกก่อนคือแบบอุ้ยมาหน่อยไหมเฮ้ยโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะเราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆภายในตัวแอปพลิเคชันได้มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูสึ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษาเกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้างและเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ
กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH กับผม NT Channel ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากจะสุ่มมากกับบ้านมันสุ่มทำคลิปสุดๆเลยนะครับก็คือเฟย่าเป็นตัวละครที่ติด meta แน่ๆใช่ไหมผมเห็นการรีวิวหลายๆช่องนะผมเช่นพี่เต้ยนะโอ้โหทีสองโคตรเดือดโอ้โหอยากจะได้มาเล่นแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกว่าว่าผมจะทำ C6 ได้หรือเปล่ามีงบอยู่ทั้งหมด เจ็ดหมื่น เพชรนะครับผมแล้วก็สามสิบแปดใบทองนะครับมา ประเดิมกันไปเลยละกันขอให้โชคดีนะจุ๊บเหม่งไปหนึ่งทีนะครับผมขอเบาเสียงนิดนึงแล้วก็กดข้ามไปหนึ่งทีก่อนครับผม คือเราจะแบบเราลุ้นนะทุกคนเอาเราลุ้นมากตอนนี้ผมลุ้นสุดๆนะเพราะว่าเป็นตู้ที่ผมไม่ได้มีงบมากขนาดนั้นรวมถึงเป็นตัวละครที่มันโกงมากด้วย ใจจริงคือแบบอุ้ยเสียงมา เสียงมาครับทุกคน ขอเหอะขอเหอะขอเหอะอันนี้คือเสียง ใช่ปะฮึบ โอ้จงอยู่ภายใต้การปกครองของข้าครับผม โอ้โหได้แล้วว่ะ มันก็ไม่ยากทุกคนมันก็ไม่ยากครับผมโอ้โหแล้วดู cutscene แรกเป็นไงครับยี่สิบใบออกมาหนึ่งว่ะ ไม่เลวไม่เลวไม่เลวดูขอให้ดู cutscene ก่อนละกันนะครับโอ้โหสวยมากเฟยา ดูดิเลิศมากครับผมตัวแม่ตัวมัมสุดๆครับโอ้โห สวยสวยมากแบบสวยไม่มีคำจะพูดแล้วนอกจากคำว่าสวยรวมถึงมันอลังการด้วยนะทำไปเล่นไปนะโอ้โหของแท้จัดอันนี้ถือว่ามาไวถือว่ามาไวนะตัวแรกมาไวมาก skip ไปหนึ่งทีครับบะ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 อุ้ยถือว่าทองยังออกมาหนึ่งใบโอเคถือว่าดีอยู่เออดีกว่าไม่ออกเลยไปครับ ไม่มีเสียงเราขอยัดข้ามเลยละโอ้ ตกใจ ตกใจ ไปครับผม skip ไปเลย อือหือ อือหืออะไรอ่ะ ขอยัดข้ามก่อนโห โอเคโอ้โหอุ้ยมาเฮ้ยเอาว่ะตู้ธรรมดาก็มาให้เราโอเคยูชินครับผม เออตู้ธรรมดาก็ออกง่ายอยู่ ต่อไปตู้ rate up จะมาหรือเปล่า <laughs> ตู้ rate up มาหน่อยเพื่อนโอ้โหมาสามอยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ไม่มีทองซ่อนนะฮะไม่มีทองซ่อนเราข้ามครับปึ๊บโอ้โห คือมาอย่างนี้อีกแล้วเหรอเฮีย อย่าได้ไหมเออหือมันเค็มปี่ไว้ในนี้น้องน้องบ่าว น้องบ่าวเออโอเคสองโอเคมามามายังมาอยู่ ขอ ขอเหอะ สีฟ้าสีฟ้าโอเคสวยครับผม ตัวที่สองแบบไวๆแบบว่องๆครับผมตัวที่สองแบบไวๆแบบว่องๆ ไปฮะบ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 ะโอเคยังไม่มาครับยังไม่มาคือใจที่ผมพูดบอกว่าไม่มาแต่ยังแอบหวังว่ามีทองซ่อนให้ผมอยู่นะ <laughs> พี่ทองทรงทองซ่อนอะไรทำนองนั้นโอ้โหถือว่าออกทีอยู่ก็ไม่แย่ rate off ก็ไม่แย่ฮะ rate drop ไม่เลวครับวิละทองมาอีกแล้วไม่มาเยอะให้ได้ลุ้นแต่ไม่มีลุ้นให้เราเลยนะฮะ ไปต่อครับ โอ้โหหนึ่งใบอีกแล้วครับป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 ับแป๊บแป๊บจะการันตีอีกแล้วว่ะ ปึ๊บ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 อุ้ยมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วขอเหอะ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 นะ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 ฮึบมาอีกแล้วตัวที่สามครับผม มันต้องแบบนี้เกมมันต้องแบบนี้แบบไหลๆแบบจอยๆปล่อยจอยไปเลย เรายังไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยนะทุกคนนะตั้งแต่สุ่มมานี่ถือว่าดวงดีมาก ถือว่าดวงดีอยู่ ไปครับปับปับปับอ่า กลัวกลัวกลัวพอไม่มีทองสักใบเนี่ยผมมันกลัวจริงๆ เฮ้ยทองซ่อนหน่อยไหมล่ะพี่โอ้ยังไม่ซ่อนนะยังไม่ซ่อนครับซ่อนซ่อนไหมโอ้โหสองใบอีกแล้ว เอ้ยซ่อนหน่อยไหมไหนก็ไหนๆละซ่อนไหมยังไม่ซ่อนครับผมยังไม่ซ่อนนะไปต่อครับ ไปรัวๆเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันมาจริง ใช่ปะใช่เหอะใช่เหอะ โอ้โหอีกแล้วทุกคนตัวที่สามตัวที่สี่ผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ที่รู้ผมแม่งไม่หลุดเฮ้ยทุกคนผมแม่งของดีว่ะเฮ้ยวันนี้ผมแม่งดวงดีจุดสุดๆอะ เอาดี ของแท้ว่ะ วันนี้ของแท้อยู่นะ วันนี้ถือว่าได้เล่นอ่ะอ่ะวันนี้ถือได้เล่นเลยได้เล่นอ่ะ ได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ครับไม่แย่ คืออย่างน้อยมันก็ไม่หลุดไปสองร้อยสักครั้งนะอันนี้ถือว่าโอเคสำหรับผมแหละเออต่อให้มันจะไม่ออกแบบเยอะแยะสองสามตัวแบบคนอื่นเขาโอ้ยมีทองซ่อนไหมเอ่ยไม่มีนะไม่มีโอ้โห มาให้ได้ลุ้นๆแต่ไม่มานะเฮ้ยทุกคน ปึ๊บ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 โอ้อีกแล้วโอ้โหมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าน้อง มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าตัวที่เท่าไหร่แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ <laughs> ขอดูแป๊บขาดอีกสองตัวเท่านั้นครับผมไปต่อเลย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
มา ไปให้สุดครับผม มาออกก่อนคือแบบอุ้ย ทองซ่อนโอ้โหอันนี้ถือว่าดีนะทองซ่อนแบบนี้คือมันทองซ่อนแต่ตอนแรกเลยทุกคนทำให้เราเนี่ยมาถึงหนึ่งร้อยแบบไวๆอันนี้ถือว่าคม
ขอให้ฝันเป็น
อันนี้ถือว่าดีมากอันนี้ถือว่าไม่เลวอันนี้ถือว่าดีโอเคนี่ถือว่าโอเคครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่หลุด rate แบบไม่แย่ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ถือว่าโอเค แต่ก็อย่าหลุดก็ดีที่สุดแล้ว โอเคยังนะครับผม มาหน่อยนะ ให้อย่าอะไรนะ อย่าสองร้อยเลยนะเพื่อน มาหน่อยไหมเฮ้ยโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย โอเคครับผม โอ้โห บ้าบอคนละครังสุดๆไปเลย ตกใจ โอ้โห เป็นไปได้ยังไง มาเยอะได้ขนาดนี้ โอ้โห ตกใจ ขออภัยในคำหยาบ โอ้โห เหลือจะเชื่อกับตัวเอง มันครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ได้ทองเยอะขนาดนั้น แม้มันจะแบบไม่ซ่อนหรือไม่อะไรให้ผม แต่ผมรู้สึกว่าผมก็ดีใจอ่ะ เออ อย่างน้อยมันก็ยังเป็นแบบนี้ให้ผมอ่ะ มา มาไหมอืมไม่มาครับผม เราจะไปแบบรัวๆอยู่แล้วอ่ะ เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายใช่ไหม แต่ก็พูดหน่อยดีกว่าไหม <laughs> เฮ้ยทุกคน เพชรมันเริ่มแล้วนะ เพชรมันเริ่มแล้วครับ ฮึบ มาไหมยังวะ ต่อไปการันตีหรือยัง โอเคยังครับ มา มาหน่อย มาหน่อย ปึ๊บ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 โอเคการันตีครับผม อย่าหลุดเลทพอ อย่าหลุดเลท ฮึบ เปิดไปเลย โอเคทุกคน ก็ไม่เท่าไหร่ ตู้นี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากครับผมนะฮะ โดยรวมหมดประมาณ สามหมื่น สี่หมื่นห้า สามหมื่น กว่าๆเองทุกคนคุ้มมาก ตู้นี้คุ้มมากแบบคุ้มสุดๆอ่ะ อันนี้สำหรับผมถือว่าโอเคแหละ ไม่แย่ไม่แย่ ส่วนตัวทุกคนได้ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมว่าเพื่อนๆหมดไปเท่าไหร่นะถึงได้ ซี หก เนาะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้สำหรับผมแม่งต้อง ซี หก ว่ะ จริงๆ คือแม่งแบบของดี ตัวนี้คือได้ใช้ยาวๆแน่นอนครับ อัพไปเลยครับ ไป ของดีๆแบบนี้สำหรับคลิปรีวิวตัวละครเฟยานะครับผมรอติดตามได้เลยนะฮะ ขอ spoil เลยว่าแม่งเป็นตัวละครที่เดือดมากเก่งทุกอย่างจริงๆนะครับผม มาเปลี่ยน meta ไคล์แล้วนั่นเองนะครับ ก็สมควรแล้วอยู่มานานละ โอเคครับ รวมถึงเราไม่เสีย สองพันห้าร้อย บาทด้วยนะ เออ ไม่มี ไม่มี ซี ห้า นะวันนี้ วันนี้สำหรับผมถือว่าโอเคเลย ถือว่าแหลมมากคมสุดๆครบประหยัดมากๆนะครับผม และเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละ บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.